We are born welcome คุณวิรันพัฒน์สิริรัตนวัฒน์ on the stage.
เย้
เย้
สวัสดีค่ะ ฟ้าวิรันพัฒน์นะคะ ตอนสมัยเด็กๆค่ะ ฟ้ามีความฝันว่าอยากเป็นคุณหมอหรือเป็นพยาบาลค่ะ เพราะครอบครัวฟ้าในวัยเด็กค่อนข้างที่จะลำบากเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเราตั้งใจเรียนได้เป็นหมอหรือเป็นพยาบาล ก็จะได้ดูแลคุณตาคุณยายแล้วก็คนในครอบครัวได้ค่ะ เพราะว่าตอนนั้นก็คิดแค่ว่าถ้าได้เป็นหมอหรือเป็นพยาบาลต้องได้เงินเดือนเยอะๆแน่ๆเลยค่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับหมอหรือพยาบาลเลยค่ะ ไม่รู้ว่าต้องทำงานหนักอดหลับอดนอน ความสุขในการทำงานจะเป็นยังไง หรือสุขภาพเราเองจะเป็นยังไงค่ะ ก็พอใกล้เข้ามหาลัยเป้าหมายแล้วก็ความฝันก็ยังชัดเจนค่ะ ว่าอยากเป็นหมอหรือเป็นพยาบาลค่ะ จนตอนนี้ฟ้าก็เรียนจบพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงที่มีโอกาสได้ไปฝึกงานค่ะ ก็ไปฝึกงานแถวอยุธยา ลพบุรี แล้วก็นนทบุรีค่ะ ก็เห็นผู้ป่วยบนวอร์ดเยอะแยะมากมายค่ะ คือที่โรงพยาบาลนี่นอนล้นกันไปหน้าลิฟต์เลยก็มี ผู้ป่วยบางคนค่ะ ใส่เครื่องกระตุ้นหายใจ นอนนิ่งๆอยู่ ห้าหก เดือนก็มีค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าตรงนั้นเป็นคนในครอบครัวเราก็คงทุกข์ทรมานน่าดูค่ะ ขนาดเขานอนนิ่งๆอยู่นั้นยังรู้สึกถึงความทรมานความเจ็บเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเรามีตัวช่วยในการดูแลสุขภาพ ก่อนที่เราจะเป็นโรคได้จะดีกว่าไหม จริงๆแล้วฟ้าก็ ได้รู้จัก เห็นเจ๊หรือคุณจอยค่ะ ทำเกี่ยวกับธุรกิจ GelPlus มาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ น่าจะสักตอนประมาณป ปหนึ่ง ปสองค่ะ ก็ตอนนั้นเจ๊ก็เอาแอ็กโซสีม่วงมาให้ทานค่ะ ไม่รู้อะไรเลยค่ะ อร่อยดีหวานๆ แล้วก็ ช่วงมห้า มหกค่ะ คุณยายที่เลี้ยงดูฟ้ามาตั้งแต่เด็กๆค่ะ ท่านเส้นเลือดในสมองแตก คุณหมอแจ้งว่าอาจจะเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตได้ ตอนนั้นภาพทุกคนในครอบครัวก็คือกังวลมาก ก็ท่านก็รักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่ระยะหนึ่งค่ะ จนกลับมาพักฟื้นที่บ้าน เจ๊อะค่ะ ก็เอาเจลค่ะ สีเขียว สีเหลือง สีแดง มาให้คุณยายทาน อาการท่านก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ จนตอนนี้ก็กลับมาทำสวนได้แบบเดิมแล้วค่ะ ก็เลยคิดว่าสิ่งที่เจ๊ทำมาวันหนึ่งช่วยเหลือครอบครัวได้จริงๆนะ อีกทั้งเจ๊อะค่ะ ดูแลคุณตาคุณยาย ช่วยเหลือเกี่ยวกับค่าใช้ จ่ายภายในบ้าน รวมถึงส่งฟ้าเรียนจนจบพยาบาลด้วยค่ะ ฟ้าก็เลยคิดว่าธุรกิจ GelPlus น่าจะตอบโจทย์ฟ้าทั้งเรื่องของสุขภาพแล้วก็รายได้ จนเรียนจบก็ตัดสินใจค่ะมาช่วยเจ๊ให้เจ๊สอนเกี่ยวกับการดูแลลูกค้า การทำการตลาดต่างๆ จนประสบความสำเร็จได้เร็วค่ะ วันนี้สิ่งที่ฟ้าได้รับจาก GelPlus นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของสุขภาพค่ะ แล้วก็รายได้ความสุขในการทำงานค่ะ อีกทั้งได้มีเวลาดูแลคนในครอบครัวที่เคยดูแลฟ้ามาด้วยค่ะ GelPlus มอบโอกาสดีๆให้กับฟ้า ฟ้าก็คิดอยากจะส่งต่อโอกาสดีๆเหมือนที่ฟ้าได้รับ มีประโยคนึงที่อ่านเจอในในหนังสือแล้วก็ชอบมากค่ะจำมากก็คือประโยคที่ว่าถ้าเราอยากได้รับสิ่งดีๆ เราควรหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นก่อน ก็เหมือน GelPlus ที่หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับพวกเราทุกๆคนค่ะ My name is วิรันพัฒน์ and I am GelPlus ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งครับ